ณวินไลท์
จากแผนที่ตรงนี้ที่เอมเบอร์ให้มา มันควรอยู่ตรงนี้สินะ จำได้ว่า2 วันที่แล้วก็เห็นยายนั่นป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้นี่นะ สงสัยจะล่ามอนไปหมดแล้วละมั้งเนี่ย บ้าจริง ผิดวันเหรอเนี่ย แหมมาได้ถูกจังหวะดีเลยนี่เจ้าหนู ฉันขอโทษนะ ฮึบ โอ้ย เจ็บโว้ย
ใช่แล้วล่ะ ที่คุณเห็นอยู่ ไม่ใช่ว่าคนวาดขี้เกียจวาดนะ แต่มันคือการ evolution ยังไงล่ะ จริงๆ แล้วก็กะจะวาดฉากระเบิดให้มันอลังการกว่านี้อะนะ แต่ว่า <laughs> วาดไม่เป็นเฉยๆอะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย นะ มอนสตัส ก็คงต้องมาหาเคอีย่าแหละนะ ในระแวกนี้ก็คงจะมีแค่หมอนั่นเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ มีอะไรหรือเปล่าเจ้าหนู หนูขอไอ้นั่นบนหัวพี่ได้ไหม มันสวยอ่ะ พี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายนะเจ้าหนู มันไม่ใช่ของที่เด็กจะเอามาแตะต้องเล่นได้นะ ก็กูจะเอา มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส คาเอย่าช่วยด้วย
เดี๋ยวสิคุณผู้หญิง คุณเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ
ฉันจงหลีไง
ฮะ จงหลีเหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะเนี่ย
เป็นเพราะมงกุฎนี่ไง ช่วยเอาออกไปทีสิ
เอาล่ะจงหลี ฟังฉันนะนายไม่สิ เธอแค่ ก็แค่แช่แข็งมันไปแล้วปัดออกแค่นี้ มันจะไปยากอะไรวะ ก็ฉันไม่มีพลังแบบนายไงเล่า